ขออัญเชิญเด้อ ชมเรียมายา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 มากติชมเรียมากยามากติชมเรียมากยามชมเรียมากยามากเฮ้ยชมเรียชมเรียเฮมาเนี่ยฮมายาเวสพุทธราชาโนยติหมาติฮนยามากยามากยชมากยาฮม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เป็นใครเป็นใครยังไงที่ไหนยังไงอะไรยังไงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเป็นองค์เทพหรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นผีเป็นอะไรว่าไงว่ามาถ้าเป็นองค์เทพพยักหน้า เป็นองค์เทพพยักหน้าครับ อยากให้ร่างเป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยวค่อยมาแจงอีกทีเด้อเสียชมเรียมายามากยามากติชมเรียมากยา ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เสียบายาบากติชมเรีย ผมปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยขอคารวะองค์เทพข้างในเด้ออะไรที่ทำให้ร่างติดขัดอะไรที่ไม่ดีช่วยท่านช่วยถอยออกและให้ผมเจรจาเจ้ากรรมนายเวรให้ว่าต้องทำยังไงนะเสียเสียชมเรียมายามายา พี่ มันเป็นยังไงพี่อยู่ดีๆคุยกับผมแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ
ไม่รู้ครับผม
ไม่รู้ใช่ป่ะเคยเป็นอย่างนี้ไหม
ครับ ก็เป็นบ่อยครับผม
ก็ พี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าอะไรคืออะไรนะครับสิ่งที่อยู่ข้างในเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีพี่ แล้วตอนนี้ชีวิตพี่เป็นยังไงครับว่ามาครับ
ทำไม่เคยเหลือใช้ครับผม
เดี๋ยวผมทวนมาอีกทีเพื่อความแน่ใจที่ผมดูพี่ ชีวิตของพี่ตอนนี้เขาเรียกว่า เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วใช่ไหมพี่ตอนนี้ครับ จนในใจพี่คิดว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาชีวิตผมไปเถอะผมเหนื่อยเหลือเกินใช่ไหม
ใช่
แล้วเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขามาบอกผมว่า ชาติที่แล้วเนี่ย พี่เป็นคนคนหนึ่งเนี่ยที่ไปเอารถลายานพาหนะข้าวของเครื่องใช้ของเขาไปทำมาหากินชาติเนี้ย พี่พอมีอะไรมีข้าวมีของมีนู่นมีเนี่ยแล้วของของพี่ก็โดนคนนู้นโดนพูดง่ายๆของของพี่เนี่ยหายไปกับมือหายไปกับเรื่องราวต่างๆโดยไม่เหลือเลยใช่เปล่า แล้วพี่เนี่ยพอเวลาเขาจะทวงของของพี่คืนเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยชาติปางก่อนที่พี่จะไปเนี่ยพี่ตวาดตะคอกบอกว่าเดี๋ยวคืนเดี๋ยวจะอย่างนี้ชาติเนี้ยพี่คุยกับใครพูดจาอะไรแบบไหนยังไงพี่โดนตวาดตะคอกตลอดเลยใช่เปล่า โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะอยู่ดีๆก็ตะวาดตะคอกใส่เราใช่ป่ะ ทั้งที่เราอยากจะช่วยเขาทั้งที่เราคิดกับเขาไม่ได้คิดมากมายก่ายกองเลยที่จะเอาของเขาตะวาดตะคอกมองเรามองค้อนมองนู้นมองนี่มองเหมือนเราเป็นตัวอะไรใช่ป่ะ
ครับผม
เป็นอย่างนี้เลยนะครับพี่ใช่ป่ะ
ครับ
ผมกับพี่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะถูกไหม แล้วทุกอย่างที่ผมพูดมาถูกหมดไหม
ถูกหมดครับ
ตอนนี้นะครับปู่แก้กรรมไปแล้วนะ ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้นะครับ วิธีการนะพี่นะพี่พูดกับเขาไปแล้วขอโทษเขาไปแล้วเมื่อกี้นี้สิ่งที่เขาขอคือ พี่ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแต่ เวลาพี่ไปทำบุญอะไร พี่ชวนเขาไปทำบุญด้วยไม่ใช่ว่าพี่ไปทำบุญอะไรส่งถึงเขาเขาไม่เอาแบบนั้นอย่างสมมติว่าพรุ่งนี้พี่จะไปถวายสังฆทานหรือพรุ่งนี้พี่จะไปกวาด ใบไม้ในวัด พี่ชวนเขาไปด้วยแล้วบุญกุศลที่พี่ทำครั้งนี้ เดี๋ยวเขาจะได้ของเขาเองนะหนึ่งเรื่องนะ
ครับ
สอง
ครับ
ตั้งแต่วันนี้จนพี่ตายเขาไม่ไปไหนจากพี่นะเขาจะรออยู่เอาบุญจากพี่เช่น
ครับ
เวลาพี่สวดมนต์เวลาพี่เข้าวัดเข้าวาเวลาพี่ช่วยเหลือคนยากคนจน อย่าลืม บุญกุศลครั้งนี้ที่ข้าพเจ้าทำบุญเนี่ย ขอส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยไม่ใช่ว่าให้ตัวเองไม่ใช่ให้พ่อให้แม่ไม่ใช่ให้ครูบาอาจารย์แต่ให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยทุกครั้งติดเขาทุกครั้งจบ
ครับ
จบเคลียร์ ชีวิตนี้ชีวิตพี่ดีขึ้นดีหรือไม่ดีขึ้นเดี๋ยวรอชมแล้วกันจบตรงนี้นะครับ
อยากรู้ครับเพราะบูชายังไม่ถูกเลยครับ
ข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
ข้าพเจ้าชื่อนายอรรถพลอาจนรงค์
ขออนุญาต
ขออนุญาต
สื่อสาร
สื่อสาร
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัว
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ตัวข้าพเจ้า
ได้ออกมาสื่อสาร
ให้ออกมาสื่อสาร
ผ่านร่างข้าพเจ้า
ผ่านร่างข้าพเจ้า
ให้รับรู้
ให้รับรู้
ว่าท่านเป็นใคร
ว่าท่านเป็นใคร
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเทิน
ทำเป็นผลด้วยเถิด
ฟังเสียงสวดนี้ได้เฮียมาเซชบะยาบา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 ยาเซชบะยาบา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 ยาชบะยาบายาบายาชบะยาชบะยาชบะยาบายาชบะยาชบะยาขออัญเชิญเด้อ เชชบะยาบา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 ยาชบะยาบายาบายาชบะยาบายาชบะยาบายาบายาฮเซชบะชบะยาเฮมาเนฮมายาเวสพุทธราชาโน ยติหมาติหนยามากยามากยชมากยาหอม ใช่ไหมครับ ชุบเดียวพอ ขอให้พ่อปู่มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมนะจะให้นะล่างบูชาให้ถูกต้องแล้วก็พ่อปู่ให้พรเจ้ากรรมนายเวรล่างด้วยนะครับไม่ทำอะไรเจ้ากรรมนายเวรนะครับผมขอนะครับปู่ครับ โอ้ แล้วพ่อปู่ครับพ่อปู่มีเลขอะไรให้บ้างครับพ่อปู่ สี่ อะไรใครเห็นบ้าง4 3 4 2 4 2 4 2 4 2โอเคครับพ่อปู่ครับเดี๋ยวผมจะให้เขาบูชาพ่อปู่อย่างถูกต้องนะครับขอเชิญพ่อปู่ถอยออกก่อนนิดนึงครับอย่าเสียชมปริยามยามาไป ถอยอย่าเสียชม เฮ้ย จบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับพี่ครับ พี่ให้เลขผมมาด้วยนะรู้ไหมพี่ เดี๋ยวผมถูกหวยเดี๋ยวลูกศิษย์ผมถูกหวยผมจะโอนแบ่งไปให้พี่บ้างเพราะฉะนั้น พี่ มียัง
มีแล้วครับ
เป็นไงครับนะครับ พี่นำองค์ ขึ้นมาบูชานะครับก่อนนอนสวดมนต์บทอะไรก็ได้แต่อย่าลืมจบด้วยบทสวดบูชา นะครับ 2นำ ขึ้นมาบูชาเหมือนเดิมดีแล้วทุกวันพฤหัสบดี เป็นไปได้หา เป็นไปได้นะครับท้าวเวสชอบดอก ชอบอะไรอ่ะน้ำแดงเหรอหรือดอกกุหลาบพี่คิดเอาเองควรจะไหว้อะไรไหว้ตามจริตเราที่เราอยากไหว้แล้วจุดธูป9ดอก8ดอกแล้วแต่อยากที่เราอยากจะจุดนะครับ ตามนี้แค่นี้จบ